สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ หลายคนเคยเป็นไหมครับ ที่มีอาการปวดน่อง ปวดที่ขาหนีบ หรือปวดที่หลังบริเวณต้นขา แล้วไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร รักษาอย่างไรก็ไม่หายสักที แล้ววันนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาแนะนำวิธีการดูแลอาการเหล่านี้ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ
ครับสำหรับในกลุ่มบางกลุ่มนะครับที่เป็นลักษณะปวดที่บริเวณหลังต้นขาหรือน่องเนี่ยในกลุ่มโรคที่เราเจอบ่อยก็คือในกลุ่มของผังผืดที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาและกล้ามเนื้อน่องนะครับหรือเราอาจจะเรียกชื่อว่า myofascial pain syndrome นะครับในกลุ่มนี้เนี่ยผู้ป่วยจะปวดบริเวณหลังต้นขาหรือน่องได้หนึ่งในการรักษาก็คือเป็นการฝังเข็มเพื่อคลายกล้ามเนื้อนะครับหรือสองอาจเราอาจจะใช้ในกลุ่มที่เรียกว่าการฉีดสลายผังผืดหรือการฉีดแยกชั้นผังผืดที่น่องนะครับหรือว่าที่ต้นขาเนี่ยเราก็ฉีดแยกชั้นได้นะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงการให้ยาคลายกล้ามเนื้อหรืออาจจะใช้คลื่นแม่เหล็กในการทำให้เกิดการคลายกล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้ออกมานะครับก็จะเกิดได้บ่อยในเคสที่เป็นนักวิ่งหรือในกลุ่มของคนที่ยืนไม่ตรงนะครับหรือมีข้อเข่าเสื่อมก็อาจจะปวดด้านหลังได้นะครับก็คือจะปวดบริเวณหลังเข่าน่องหรือหลังต้นขานะครับหรือในกลุ่มของคนที่ปวดหลังนานๆยืนได้ไม่ตรงหรือกระดูกหลังค่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เจอได้ครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะปวดน่องขาหนีบ หรือบริเวณหลังต้นขานั้น ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ และถ้าหากท่านใดต้องการซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับภาวะของเท้า สามารถติดต่อทางไลน์โดยการสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้าครับ สวัสดีครับ